สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Stop Travel นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาท่องเที่ยวเมืองสุดน่ารักทางตอนใต้ของเกาะฮอกไกโด ใช่แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองฮาโกดาเตะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีเสน่ห์ของญี่ปุ่นนะครับ เรามาถึงกันค่อนข้างที่จะดึก เราก็เข้ามาเช็คอินที่โรงแรมเลยนะครับ วันนี้เราพักกันที่โรงแรมโอโมไฟฮาโกดาเตะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใกล้ตลาดเช้าด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวจากห้องพัก จะมองเห็นภูเขาหิมะอยู่ไกลๆนะครับ เมืองฮาโกดาเตะก็เป็นเมืองท่า ก่อนที่จะเข้าสู่เกาะของญี่ปุ่นนะครับ เป็นเมืองสุดท้ายก่อนจะเดินทางเข้าสู่เกาะของญี่ปุ่น ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ เมืองนี้ทิวทัศน์ในมุมสูง ตอนนี้เราเดินมาที่ตลาดเช้าฮาโกดาเตะ ก็หิมะโปรยปลายเลยนะครับ ตอนนี้เราจะมาหาอาหารเช้ากินกันก่อน แล้วก็เดินเที่ยวในตลาดด้วยมาดูเขาตกปลาหมึกกัน
เฮ้ยปู ตัวใหญ่มาก มีหลายปูด้วยอ่ะ แล้วก็ขามันขึ้นมาแล้วอ่ะ เฮ้ย อันนี้ก็น่าเข้า
ตลาดเช้าแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดเช้าที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ เป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของนักท่องเที่ยวสายกินอย่างเรานะครับ
นี่ฮาโกดาเตะ อะไร Market Square
ตลาดเริ่มต้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมีชาวประมงและก็พ่อค้าแม่ค้านำอาหารทะเลสดๆมาวางขายกันข้างสถานีรถไฟแล้วก็พัฒนาเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดแห่งนี้นะครับ
กุ้งอะไรอ่ะ กุ้งลายเสือเหรอ
อ้อลืมบอกนะครับ ตลาดนี้อยู่ติดกับสถานีรถไฟเลยนะครับ ที่เรามาจากซัปโปโรมาลงที่นี่ ก็ แวะเดินตลาดได้เลยนะครับ
ไหนปักเป้า เฮ้ยปักเป้าดูดบุหรี่ โอ้ปู ร้านไหนดีอ่ะเลือกไปก่อน ปูหอย โอ้ยหนาว
ช่วงที่ผมไปเมืองฮาโกดาเตะนี้นะครับ มันเป็นช่วงที่อากาศหนาวมาก เพราะว่าทั้งอากาศหนาวอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับลมทะเล หนาวกว่าเมืองที่มีหิมะตกด้วยซ้ำนะครับที่นี่ ถ้าใครไปก็เตรียมชุดไปให้หนาๆเลยนะครับ
อ่า อันนั้นเป็นเรือที่เคยใช้ข้าม เคยใช้ข้ามจากฮอกไกโด มันต้องเป็นอาหารแล้วเหรอเป้า
ต้องบอกว่าน้องน่ารักมากๆเลยนะครับแต่ว่า
เออ เป็นน่าสงสารปักเป้า
น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าน้องมาต้องมาเป็นอาหารให้คนกินนะครับ เพราะว่าถูกจับมาแล้ว เห็นแล้วก็น่าสงสารนะครับ เราก็เดินดูแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อกินนะครับ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของตลาดนี้นั่นก็คือโซนจับปลาหมึกเองที่ผู้ชมนะครับ จะสามารถตกปลาหมึกเป็นๆ แล้วก็ให้ทางร้านทำเป็นซาซิมิสดๆ ให้ได้ชิมกันตรงนี้ได้เลย แต่ว่าผมก็ยืนดูนะครับ ไม่ได้ทำเหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้ตกเหมือนกัน มาดูคุณป้าคนนี้นะครับ ทำอย่างคล่องแคล่วมาก ผมก็ยืนดูอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเขาก็มาเสิร์ฟเป็นจานๆให้ที่โต๊ะ
ไม่ได้แล้ว
แล้วก็นั่งรับประทานกันตรงนี้เลยนะครับ ภายในตลาดตรงนี้ก็ จะมีทั้งของสดแล้วก็ของทะเลแห้ง
โอ้ยนั่นปูปู
ให้เราได้ซื้อนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผลไม้ตามฤดูกาลมาขายด้วย
โอ้ตัวใหญ่
ถ้าใครสนใจลองแวะมาดูนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นโซนตลาดในร่มนะครับ
ใช่ใช่
แล้วเราก็ได้มาเจอร้านอาหารนะครับ ที่เราเดินหากันมาทั้งตลาดนะครับ ต้องมากินเมนูขึ้นชื่อของที่ตลาดเช้าฮาโกดาเตะแห่งนี้ นั่นก็คือพวกข้าวหน้าอาหารทะเลสดนะครับ
อืม สดมากเด็ดมาก
หรือว่าเรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าไคเซนด้งนะครับที่เราสามารถเลือกได้เอง
ไม่กลัวคนด้วย ไปไหนแล้วเนี่ยจับหน่อยดิ จับได้ป่ะ
แล้วก็ให้มาดูตรงนี้นะครับนี่
จับได้ป่ะล่ะ
ไม่รู้ว่าไฮไลท์หรือเปล่านะครับ แต่เราก็ยืนดูกันอยู่นานนะครับ เจ้าพวกอีกาพวกนี้นะฮะ
เขาไม่กลัวคนนะ
ฉลาดมากๆ
ดูดิ
นี่มาขอขนมจากเรากินนะครับ
ไปไหนอ่ะ บอกกินเนี่ยก็จะขอกินหน่อย เราจะให้อาหารอีกานะครับนี่ นี่รอแล้วนี่ นี่ โอ้ยหนีไปเลย
ต้องบอกว่าอาหารที่เราโยนไปนะครับเป็นขนมนะครับ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อุตส่าห์มาขอเรา
ยังไม่ทันตกพื้นนะครับ แต่ว่าพวกนี้ก็สามารถงับกันได้ก่อนเลยนะครับ
อ้าว
เก่งมากๆเลย
ถ่ายถ่ายวิดีโอ
ว้าว
ถ่ายแล้ว รอแป๊บ นี่ <laughs> นี่เฮ้ยเต็งโยนไม่ยอมบอกเขาเลยอ่ะ ไหนเขาโยนให้อันหนึ่ง รถมา
ก็ไม่รู้ว่าอีแกญี่ปุ่นนี่ฟังภาษาไทยออกไหมครับ บอกให้ระวังรถนะครับ วิ่งกันเข้าใหญ่เลยครับ
โอ้ดันจะ ไหนเขาโยนบ้างสิ
หลังจากที่เราออกจากตลาดเช้าแล้วนะครับเราก็นั่งรถเมล์มาที่ป้อมโกเรียวคาคุนะครับ
ยับ
แล้วก็หอคอยโกเรียวคาคุ
เบอร์เกอร์
โดยการที่ลงแล้วก็เดินไกลพอสมควรนะครับ
ลัคกี้อะไรอ่ะ
เดินมาถึงก็มาซื้อตั๋วด้านล่างนะครับ มาซื้อตั๋วด้านล่าง โดยป้อมแห่งนี้นะครับจะเป็นป้อมรูปดาวแห่งแรกของญี่ปุ่น
นี่ครับ ถึงแล้ว
สร้างขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งแปดห้าเจ็ด ถึง หนึ่งแปดหกหก โดยรัฐบาลของโชกุนโทกุงาวะ เพื่อเป็นศูนย์กลางการบริหารราชการของเมืองฮาโกดาเตะ
อ๋อตรงนั้นก็เลยเป็นสวนรูปดาว
ในช่วงที่ญี่ปุ่นกำลังพัฒนาประเทศนะครับ
ออกมาหมักนะ
แรงบันดาลใจในการสร้างป้อมแห่งนี้
อะไรอ่ะ
ก็มาจากยุโรปโดยเฉพาะฝรั่งเศส เพื่อเป็นการรับมือกับการโจมตีด้วยปืนใหญ่ของกองทัพเรือ จึงออกแบบให้ป้อมนี้เป็นรูปดาวแฉกนะครับ
ดาว
ที่จะช่วยให้เราสามารถตั้งป้อมปืนได้ทุกมุม มองจากมุมสูงแล้วสวยมากๆเลยครับที่นี่ แต่ปัจจุบันป้อมแห่งนี้ถูกเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะครับ
วิวสวยมาก
มีต้นซากุระประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ต้น ทำให้ที่นี่เป็นจุดชมซากุระที่สวยที่สุดของฮอกไกโดนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงบนหอคอยที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ด เมตรนะครับ ก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเดินชม
อันนี้เป็นบรรยากาศของชั้นสองเอ้ยอีกชั้นหนึ่งฮะ
ตัวป้อมรูปดาวจากมุมสูง แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับสงครามอีกนะครับที่นี่
เขา
แล้วก็ด้านบนแน่นอนญี่ปุ่นนะครับจะต้องมีร้านขายของฝากของที่ระลึกจากบนป้อมนะครับ
เป็นร้านขายของ
ต้องบอกเลยว่านะครับที่นี่สวยมากๆเลย ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการได้มาเที่ยวนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบที่จะมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คือพวก
กุญแจ
ของที่ระลึกต่างๆของ
แมกเนตนะ
จังหวัดนะครับ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เขาก็จะมีเป็นของที่ระลึกที่เป็นเอกลักษณ์ณจุดนั้นๆนะครับ ซึ่งผมชอบดูมากๆนะครับ
ดาว
ก็เดินดูเรื่อยนะครับ ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างนะครับ ก็เก็บภาพมาฝากกันครับ ตอนนี้เราลงมาจากป้อมแล้วนะครับ ต่อไปที่เราก็จะไปที่ฮาโกดาเตะเบย์แอเรียนะครับ ซึ่งจะเป็นตึกแดงนะครับ ที่เรียกเขาเรียกกันว่าตึกแดง
หนาวคัดคัด
ตอนนี้เราก็เดินกลับไปขึ้นรถนะครับ ต้องบอกว่าชุดนี่คือจัดเต็มมากๆนะครับ เพราะว่า มันหนาวมากจริงๆนะครับ ที่เมืองฮาโกดาเตะ ทั้งลมจากทะเลแล้วก็อากาศที่หนาวอยู่แล้ว ยิ่ง หนาวคูณสองเข้าไปเลยนะครับ
川島です。
แล้วเราก็เดินทางมาถึงนะครับที่ตึกแดงนะครับฮาโกดาเตะเบย์แอเรีย ย่านนี้นะครับเคยเป็นย่านโกดังเก็บของสินค้าสำคัญในสมัยที่ฮาโกดาเตะนะครับเฟื่องฟูกับการค้ากับต่างประเทศ ช่วงกลางจนถึงยุคเมจิ ในอดีตโกดังเหล่านี้ใช้เก็บสิ่งของสำคัญเช่นอาหารทะเลแห้ง ถ่านหินแล้วก็สินค้านำเข้าต่างๆนะครับ ปัจจุบันโกดังตึกแดงให้รีโนเวทให้เป็นพวกร้านขายของที่ระลึกนะครับ ภายในด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขายของที่ระลึกเยอะมาก ร้านเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าใครมานี่ชอบแน่นอน ถ้าใครใครใครที่ชอบของน่ารักกระจุกกระจิกนะครับ
ถ้าของน่ารักบอกเก่งจัง
รับรองว่ามาที่นี่นะครับ ถูกใจแน่นอน นี่พูดผมยังอยากกลับไปอีกครั้งนะครับ
หมายถึงว่าที่ ควาย
แล้วก็เราไม่พลาดที่จะมากินร้านเด็ดนะครับ ก็คือแฮมเบอร์เกอร์ร้านตัวตลกนะครับ
นี่เขายูกิ ก็น่า
ยังไงก็ต้องมากินแน่นอนร้านนี้
น่ากิน
ซึ่งบอกเลยว่ามีเฉพาะที่นี่นะครับ มีไม่กี่สาขาด้วย ยังไงลองแวะมากินกันได้นะครับ อันนี้อยู่ริมทะเลเลย
เต้งเย็นตี
ตรงตึกแดงนะครับ มองเห็นวิวตึกแดงเลย นี่กินอร่อยจนติดหน้าติดตาเลยนะครับ แล้วเราก็เดินมาอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ขายของที่ระลึกเหมือนกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกับโกดังตึกแดงนะครับ ด้านในก็มีร้านตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาต่างๆ น่ารักมาก ถ้าใครมานะครับ อย่าลืมแวะมาตรงนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับที่นี่ก็มีเจ้ามอนชิชิขายด้วยนะครับ มีหลายแบบเลยครับ ถ้าใครชอบเป็นสายสะสมนะครับ ลองมาดูได้เลยที่นี่ แล้วตอนนี้นะครับเราก็วาร์ปมาที่จุดไฮไลท์ของฮาโกดาเตะนะครับ ซึ่งจะต้องมาทุกคนอย่างแน่นอน นั่นก็คือเขาฮาโกดาเตะ โดยที่นี่นะครับเราขึ้นรถกระเช้าไฟฟ้าขึ้นมาประมาณ สาม นาทีนะครับ แล้วก็มาตั้งแต่เย็นแล้วครับ แล้วก็มาอยู่จนดึกก็เห็นเป็นวิวนี้นะครับ เป็นวิวสองฝั่งของฮาโกดาเตะ ซึ่งสวยมากๆครับ ก็จบลงแล้วนะครับกับการเที่ยวเมืองฮาโกดาเตะนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีก อย่าลืมกดติดตามช่อง Non Stop Travel ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวอีกหลายๆที่เลย ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกัน